สวัสดีจ้าพี่น้อง วันนี้ยายก็สิมา เฮ็ดขนมจีนสู่กินแล้วก็สิมากินให้เบิ่งพี่น้องว่าแซ่บส่ำใด แซ่บพี่น้อง เบิ่งดูล่ะสะระแหน่ยายปลูกเอง ใบแมงลัก ซุมนี้ซื้อเอา ผักชีลาว สงกรานต์พี่น้องเขาเจ้าหนีเบิด นี่ก็จ้ะกินมื้อนี้ก็เบิด กินหลายพี่น้องยายกินหลาย แซ่บพี่น้อง มามามากินนำยายเด้อจ้าแซ่บๆนำกัน พี่น้องเก่าพี่น้องใหม่มาเด้อจ้าพี่น้องมากินนำกัน ถามว่าใดพี่น้องบ่คุยเลยเด้อยายหิว ผักพืชหยัง ผักกาดเขียวปี ก็กะหล่ำปี นี่จานนึงกินเบิดอ่ะ นี่จานที่สองนี่จานที่สาม ใส่ใบไม้มันหน่อย ลูกชิ้นปลา พี่ยายเฮ็ดหม้อเปีย แซ่บพี่น้อง ตักให้พ่อใหญ่ เจ้าของเฮียนก็กินน้ำยาย แม่บ้านเพิ่นบ่อยู่เพิ่นก็เลยมากินน้ำยาย ตักไปแล้ว แซ่บพี่น้อง กินเบิดสามจานอิ่มแอเนี่ย แน่นท้อง อันนี้ยายกินนะทำให้น้องมอง แต่ว่าจานอืม จานที่สจานที่สอง อันนี้จานที่สาม อิ่มพี่น้องอิ่มอิ่มอีหลีแซ่บคัก หันหน้าหันหลังยังพี่น้อง อิ่มแล้วก็ท้องตึง ตากระตก ง่วงนอนแล้วนะพี่น้อง มันอิ่มเนาะ คลิปนี้ก็ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ขอบคุณค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าพี่น้อง